ก็สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาไปดู การสร้างหนังสติ๊กจากท่อ PVC ที่ทำแบบง่ายๆนะครับทำแบบบ้านๆแต่ใช้งานได้จริงนะครับ ครับจากนั้นก็จะพาไปดูการทำหนังสติ๊กอันทรงพลังนะครับ และมีความแม่นยำสูงนะครับ ก็ไปดูขั้นตอนการทำว่ามีอะไรบ้าง ก็ไปดูกันเลยนะครับ ไปดูกันเลย ครับจากนั้นผมก็ได้ท่อ PVC มาเส้นหนึ่งยาว 80 เซนนะครับ จากนั้นก็จะมาเขียนแบบนะครับ เพื่อที่จะ เจาะรูนะครับ จากนั้นก็จะใช้หินเจีย ตัดไปเจาะรูยาวตามเส้นลากเส้นไปเลยนะครับ จากที่เราใช้หินเจีย เจาะร่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะมาทำตัวใส่ ขับเคลื่อนยิงลูกหนังสติ๊กนะครับ ครับต่อมาเราก็จะมาเขียนแบบตัวลั่นไกยิงหนังสติ๊กนะครับ ครับจากนั้นเราก็จะใช้หินเจียนะครับ ตัดตามรูปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไก หนังสติ๊กออกมานะครับ ครับหลังจากที่เราตัด ปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เป็นรูปตัวไกหนังสติ๊กออกมานะครับ จากนั้นก็จะ มาเจาะ รูตรงที่ใส่ตัวไกนะครับ เพื่อที่จะไปใส่กับสวมใส่กับท่อ PVC นะครับ จากนั้นเราก็จะ ไปลองดูนะครับกับท่อ PVC เพื่อที่จะทำเป็นตัวลั่นไกหนังสติ๊กนะครับ ครับต่อมาก็ได้ 3 ทาง 4 หุ่นนะครับมา 1 ตัวเพื่อที่จะมาเจาะตัวใส่เส้นยางสติ๊กนะครับ แล้วก็เจาะรูตรงนี้ให้ลูกออกนะครับ แล้วก็จะมาเจาะรูตรงนี้ใส่เพื่อที่จะใส่เส้นหนังสติ๊กนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้สว่านเจาะรูเลยนะครับ ครับหลังจากที่เจาะรูเสร็จก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใส่เส้นหนังยางสติ๊กสำหรับรูนี้ก็เป็นรูลูก หนังสติ๊กออกนะครับ ครับจากนั้นเราก็จะมาประกอบตัวลั่นไกหนังสติ๊กนะครับ ใส่ ท่อ PVC นะครับ ก็ใช้เป็นตะปูนะครับ ที่เป็นตัวกั้นกลางระหว่าง ไกนะครับ ครับพอใส่เสร็จเราก็จะมาเทสงานดูนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาสวมใส่ตัวหนังสติ๊กนะครับ ตัวท่อ PVC นะครับ ครับจากนั้นผมก็จะใช้กาวร้อนนะครับ หยอดใส่ตรงที่ ตัวลั่นไกหนังสติ๊กนะครับ ครับต่อมาเราก็จะมาประกอบตัว ด้ามจับนะครับ ตัวด้ามจับที่ ลั่นไกหนังสติ๊กนะครับ ส่วนกาวที่ใช้ผมก็ใช้เป็นกาวร้อนนะครับ ก็ สามารถติดและก็อยู่ดีมากเลยนะครับ ครับต่อมาเราก็จะมาประกอบช่วงท้ายนะครับ ช่วงท้ายก็เป็นช่วงท้ายทำขึ้นเป็น ท้ายหนังสติ๊กช่อง M4 นะครับ ก็ใช้กาวร้อนนะครับหยอดนะครับ เราก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้กาวมันแห้งนะครับ จากนั้นมันก็จะมาอยู่ ในขั้นตอนทำงานประมาณนี้นะครับ ครับต่อมาผมก็จะใช้หนังยางนะครับ ไปรัดตัว ลั่นไกหนังสติ๊กนะครับ เพื่อที่จะให้ ตัวไกหนังสติ๊กเด้งกลับนะครับ เวลาใช้งานก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ จากนั้นก็ได้ไม้มาท่อนหนึ่งนะครับ ก็จะมาตัดปรับแต่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวขับเคลื่อน ยิงลูกหนังสติ๊กนะครับ ครับจากนั้นเราก็จะมาลองสวมใส่ดูนะครับ หลังจากที่เราใช้มีด ขัดปรับแต่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะใช้ ตะปูนะครับ เป็นตัว กั้นกลางระหว่างตัวขับเคลื่อนลูกหนังสติ๊กนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ ค้อนตอกตะปูใส่ตรงกลางระหว่างตัวขับเคลื่อนนะครับ ตัวขับเคลื่อนลูกยิงหนังสติ๊กนะครับ ครับหลังจากขัดปรับแต่งเสร็จก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะรัดหนังยางสติ๊กใส่นะครับ รัดหนังเส้นยางสติ๊กใส่ครับ ครับหลังจากปรับแต่งเสร็จแล้วก็จะมาลองเลื่อนดูใส่รางตัว ยิงหนังสติ๊กนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาสวมใส่ตัว รัดหนังยางสติ๊กนะครับ เป็นสวมใส่ลำกล้องนะครับลำกล้องหนังยางสติ๊ก ครับต่อมาแล้วก็จะมาทำเป็นกล้องนะครับ เป็นกล้องใส่ตัวหนังสติ๊กนะครับ ส่วนตัวหน้าผมก็ใช้โหลดนิ้วหนึ่งลง4หุ่นนะครับ ส่วนตัวหลังก็ใช้เป็นโหลด6หุ่นลงเป็น4หุ่นนะครับ ก็จะใช้มาทำเป็นกล้องเพื่อที่จะ ใช้ส่องเวลายิงนะครับ ครับจากนั้นเราก็จะมาติด กล้องไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะส่องดูเวลายิงและก็จะสร้างความแม่นยำขึ้นก็เดิมนะครับ แล้วก็จะทำให้หนังสติ๊กหล่อขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับ ครับหลังจากที่ติดกล้องเสร็จก็ได้รูปทรงประมาณนี้นะครับก็เป็นช่วงท้ายแล้วก็เป็นเส้นยางผมก็ใช้ตัวขับ2เส้นนะครับใช้ยางสติ๊กขับ ลูก2เส้นนะครับ ครับจากนั้นเราก็จะมารัดเส้นยางสติ๊กใส่ตัว หนังสติ๊กนะครับ ครับจากนั้นเราก็ได้มารัดเส้นยางสติ๊กใส่หูทั้งสองข้างนะครับเพื่อที่จะขับ ลูกหนังสติ๊กเวลายิงหนังสติ๊กนะครับ ครับหลังจากที่ได้รัด เส้นหนังสติ๊กนะครับใส่ตัว หนังสติ๊กเสร็จเรียบร้อยก็ได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ ครับลูกที่ใช้ยิงก็เป็นลูกแก้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาลองใส่ลูกแก้วลงในตัว หนังสติ๊กลองดูนะครับ ส่วนตำแหน่งลูกก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับจากนั้นเราก็จะมาลองลั่นไกยิงดูนะครับ ครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับ การสร้างหนังสติ๊กที่ทรงพลังและมีความแม่นยำสูงนะครับ ที่ยิงด้วยลูกแก้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาประกอบช่วงท้ายนะครับใส่ตัวหนังสติ๊กนะครับช่วงท้ายก็เป็นช่วงท้ายทรง M4 นะครับ ครับหลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับสำหรับการสร้างหนังสติ๊กที่สร้างจากท่อ PVC นะครับที่ทำแบบง่ายๆแล้วก็ทำแบบบ้านๆนะครับแต่ก็ใช้งานได้จริงนะครับสำหรับหนังสติ๊กที่ทรงพลังนะครับและมีความแม่นยำสูงนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Kwanchai @101 Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ